อายุเยอะแล้วทำไมนวดหน้าไม่กระชับเต่งตึงสักที ยิ่งนวดหน้ายิ่งเหี่ยว ยิ่งนวดหน้ายิ่งไม่กระชับ แม่อุ่นจะมาส่งต่อกับทุกคน เพื่อนๆจ๋าต้องสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะ หน้าเราจะได้กระชับเต่งตึงนาน แล้วก็ไวขึ้นค่ะ เพราะว่าวัย 40-50 บวกเนี่ย กล้ามเนื้อมันฝ่อลงไวมากค่ะทุกคน พร้อมทั้งคอลลาเจนอิลาสตินก็สลายลงไวมากค่ะ เราต้องสร้างกล้ามเนื้อก่อนด้วยการกินโปรตีนให้ถึงนะคะ ตามน้ำหนักตัว แล้วก็ทำโยคะหน้าเด็กร่วมด้วยค่ะ ส่วนคอลลาเจน การสร้างคอลลาเจนเนี่ยก็ไม่ยากค่ะ เติมจากอาหารให้เพียงพอนะคะ พร้อมกับการนวดหน้าสม่ำเสมอก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะทุกคน หน้าเราก็จะใส หน้าเราก็จะเด็กลงทุกวัน ส่วนครีมที่แม่อุ่นเลือกใช้นวดหน้าทุกค่ำคืนนะคะ ครีมก็เป็นตัวช่วยสำคัญค่ะ ที่จะทำเคลือบผิวเราเนาะ ให้ผิวเราไม่แห้ง ถ้าแห้งมันจะมีริ้วรอยไว ให้หน้าเราใส หน้าเรากระชับเต่งตึง พร้อมทั้งลดฝ้ากระค่ะ แม่อุ่นเลือกใช้ครีมสเต็มเซลล์จากไข่มุกค่ะทุกคน พร้อมคอลลาเจนนะคะ นั่นแหละวัยเราต้องมีคอลลาเจนทั้งภายในภายนอกนะคะ หน้าเราก็จะใส หน้าเราก็จะเด็ก ผิวเราก็จะกระชับขึ้น ช่วงนี้แม่อุ่นไปไหนก็มีแต่คนทัก หน้าใสขึ้น หน้าเด็กลงค่ะ แล้วท่าโยคะก็ไม่ยากค่ะทุกคน แม่อุ่นจะสอนท่านี้นะคะ จะช่วยเรื่องลดริ้วรอย กระชับแก้มเรา แล้วก็เหลากรามเราค่ะ ให้กระชับนะคะทุกคน เวลาเรายกขึ้นน่ะ กรามเราก็จะเรียวกระชับขึ้น หน้าแม่อุ่นตึงๆ ดึงเองนะคะทุกคน ในวัย 50 บวกเนี่ย ถ้าเราไม่ทำแบบนี้สม่ำเสมอทุกคน มันจะหย่อนคล้อยลงไวมากค่ะ เรื่องของโรคด้วยเนาะ กล้ามเนื้อฝ่อลงด้วย แม่อุ่นก็จะสอนโยคะท่านี้นะคะ ทำไป 10 ครั้ง 10 ลมหายใจค่ะทุกคนค่ะ 10 ครั้งแล้วก็ 3 เซตนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทาครีมค่ะทุกคนค่ะ ทาครีมให้ลื่นมือก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนวดหน้าหรือว่าทาครีมยกกระชับเนี่ย ครีมเป็นตัวช่วยสำคัญค่ะ ใช้ส้นมือเรานะคะ ยกขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุดละ 5 ทีก็พอทุกคนค่ะ ไม่เกิน 10 ทีนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าเราก็จะกระชับเต่งตึงนานๆ ข้างหนึ่งก็เหมือนกันค่ะทุกคน ไม่ต้องทำเยอะค่ะ เน้นความสม่ำเสมอนะคะ จุดละ 5 ถึง 10 ทีพอ ยกค้างไว้ค่ะ 45 องศาแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ย การยกกล้ามเนื้อหน้าขึ้น 45 องศาคือแบบนี้นะคะ นวดหน้าผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ส่วนที่รอยหางตาก็ยกขึ้นแบบนี้ค่ะ ส่วนที่รอยใต้ตาก็ยกแบบนี้นะคะ ริ้วรอยใต้ตาก็จะกระชับขึ้นเรื่อยๆ หนังตาตกก็ยกแบบนี้ค่ะ หน้าผากเราก็ยกขึ้นแบบนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ เหลากรามท่านี้ค่ะทุกคน วางไว้ใต้คางนะคะ แล้วก็ดันไปไงค่ะ หน้าเราก็จะกระชับเต่งตึงหน้าเด็กลงทุกวันค่ะ ใครสนใจครีมที่แม่อุ่นใช้อยู่ทักมาที่หน้าโปรไฟล์นะคะ เราจะได้สวยใสหน้าเด็กนานๆไปด้วยกันค่ะ แม่อุ่นทำได้ทุกคนทำได้ค่ะ ได้รักจากใจนะคะ